ถ้าจะไป high สุดเราก็กดค้างที่ปุ่ม power อีกทีหนึ่ง ก็จะค่อยๆขึ้นมากระพริบแบบนี้วาบหนึ่งก็ชัดเจนมากฮะ อันนี้จะกลายเป็น high สุด เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday ช่วงนี้ดูเหมือนจะเจอสินค้าจีนที่ไม่มีชื่อ ไม่มีแบรนด์ ไม่มียี่ห้อที่เรารู้จัก แต่ว่าให้สเปคให้รายละเอียดของสินค้ามาเนี่ยตรงกับความเป็นจริงหรือดีเกินกว่าความเป็นจริงอยู่บ่อยๆเลย ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้ชมกัน เป็นไฟฉายอเนกประสงค์รุ่น JJM แปดหกแปด Outdoor Sensor Headlamp ก็มีคู่มือคร่าวๆมาให้ตรงนี้ด้วย ราคาไม่แพง อันแรกคือ Headband หรือสายคาดศีรษะ เป็นแบบสมัยใหม่แล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นผ้าแบบย้วยๆ ปรับระดับความยาวได้ สายชาร์จ ยู เอส บี Type C หนึ่งเส้น ตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเอามีคู่มือด้วย คู่มือยับมาเลย เป็นแผ่นพับธรรมดา ภาษาอังกฤษด้านหนึ่ง ภาษาจีนด้านหนึ่ง ให้รายละเอียดมาครบ ตัวไฟฉายมีหลายสีนะครับ ที่เขาส่งมาให้เนี่ยเป็นสีขาว ตรงหัวนี่เป็นสีดำ วัสดุงานผลิตดีเกินกว่าที่คาดเอาไว้เยอะมาก มีสองส่วนติดมาตรงนี้เป็นคลิป แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนที่ใช้ติดกับ headband สายคาดศีรษะนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ใส่ง่ายๆฮะรุ่นนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ ปรับระดับก้มเงย ตรงนี้ ตรงหัวเขานี่ก็จะมีองศาก้มให้นิดนึงอยู่แล้วนะฮะ ถ้าปรับไปตรงๆแบบนี้เนี่ยเขาก็จะก้มให้อยู่พอสมควรเป็นระยะเบื้องหน้า เวลาจะถอดออกก็เป็นคลิปมาแบบนี้ เรา ยกตัวนี้นิดนึงแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา แค่นี้หลุดแล้ว ตัวนี้เนี่ยติดไว้กับสายเลยก็ได้ พร้อมจะใช้เลย เวลาถอดคลิปมาแล้วเนี่ย เจ้าคลิปตัวนี้ก็เอาไปใช้ติดกับสายเป้ สายกระเป๋า เข็มขัด ก้มเงยได้อิสระ ตรงนี้ถ้าใช้ใช้ไปแล้วหลวมเนี่ยก็จะมีน็อตอยู่ในนี้ เราก็ใช้ไขควงสี่แฉกธรรมดาไขเพิ่มความหนืดหรือคลายให้มันหลวม แล้วก็เจ้าตัวนี้อีกเหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้ใช้เลย จะถอดออกไม่ให้มันเกะกะเลย แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้น ยกขึ้นตรงนี้ แล้วก็ดึงออกแบบนี้ เขาจะเป็น ร่องแบบนี้ สรุปแล้วก็จะเป็นสาม part แบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม เหลือแต่ตัวไฟฉาย เวลาประกอบเข้าไปก็ แบบนี้ แบบนี้ โอเค ก็กลายเป็นที่ตั้งด้วย ตั้งไฟฉายไว้ในเต็นท์ในห้องนอนก็ตั้งแบบนี้ก็ได้ เป็นไฟฉายที่ออกแบบมาให้ใช้งานอเนกประสงค์ ลักษณะตรงหัวไฟฉายนี่เป็นแสง front light แสงด้านหน้าจะมี แอล อี ดี สอง หลอด มี ที ไอ อาร์ ปรับแต่ง pattern ของแสง ลักษณะ pattern แสงเนี่ยเป็นดวงค่อนข้างชัดเจนเลยจะเป็นออกแนวพุ่งซะมากกว่าไม่ค่อยมี flood มี spill เท่าไหร่ มีนิดหน่อยเห็นใกล้ๆ แต่พอระยะไกลๆไปแล้วนะ spill ก็จะ บางหน่อย สวิตช์มี สอง สวิตช์ สวิตช์ตัวนี้เป็นรูปวงกลมรูป power เนี่ยก็คือเปิดปกติ ใช้เปิดแสงด้วยตัวนี้เป็นหลักกดตัว power เนี่ยเขาจะติดที่ไฟหลักคือไฟหน้า ภายใน สิบ วินาทีถ้าเรากดต่อเลยเขาจะเปลี่ยนโหมดนะมาที่ ไฟ เอส เอ็ม ดี แอล อี ดี สิบหก ดวงตัวนี้ส่องแสงออกเป็นแนวฟลัดแนวกว้างไม่ไปไหนไกล เหมาะสำหรับการใช้งานใกล้ๆระยะเบื้องหน้า พับได้อิสระเลยประมาณ เก้าสิบ องศาเลย ภายใน สิบ วินาทีถ้าเรากดอีกทีหนึ่งก็ติดคู่ สอง ดวงแบบนี้ สอง อย่างเลย อีกทีหนึ่งเป็นไฟแดงตรงนี้ส่องไปได้พอสมควรเป็น แอล อี ดี ดวงเดียว อีกทีหนึ่งจะเป็นแดงกระพริบแบบนี้ ไม่ใช่กระพริบธรรมดานะ เป็น เอส โอ เอส ด้วย เพราะฉะนั้นระมัดระวังในการใช้งานด้วยนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็ดับไป พอกดสวิตช์ขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่โหมดอะไรก็ตาม ไฟ indicator บอกระดับแบตตรงนี้ก็จะติดขึ้นมา ถ้าเต็มก็จะขึ้น สาม ดวงนี้นะครับ ถ้าสังเกตนิดนึงนะฮะ ตรงนี้เขาจะแยกออกเป็น สอง ชุด ก็คือ สาม ดวงนี้จะเป็น indicator บอกระดับแบต แล้วก็ดวงขวาสุดดวงนี้จะเป็นไฟแสดงสัญลักษณ์การใช้เซ็นเซอร์ ถ้าเราเปิดไฟอยู่ที่โหมดไหนก็ตาม ที่โหมดไหนก็ได้นะครับ แล้วเรากดตัวนี้ ไฟสีเขียวตัวนี้จะติด แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดการใช้เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะอยู่ด้านข้างนี้ พอเราเอามือเข้าไปในระดับหนึ่ง หรือว่าวัตถุอะไรก็ตามเข้าไประดับหนึ่งเนี่ยเขาจะดับ ปึ๊บ ติดขึ้นมา ปึ๊บ ดับ เซ็นเซอร์ค่อนข้างจะไวมากด้วยนะครับ ไวจนบางทีรู้สึกไวเกินไปนิดนึง ก็สะดวกเวลาเราทำงานที่มือเราไม่สามารถที่จะไปเปิดสวิตช์ถนัดเนี่ยเราก็ใช้เซ็นเซอร์อยู่ด้านข้างด้วยนะ เซ็นเซอร์เนี่ยเปิดปิดได้ทุกโหมดด้วย อยู่ที่โหมดไหนก็ตามในสมมุติว่าอยู่ที่แสงแดงเลยอะเซ็นเซอร์ก็ยังใช้ได้นี่ไง เดี๋ยวผมจะตัดดูนะ ปึ๊บ ดับ เลิกใช้เซ็นเซอร์แล้ว เราก็กดปุ่มเซ็นเซอร์อีกทีหนึ่งก็ได้ หรือกดมาที่ปุ่ม power ปกติก็ได้ทีหนึ่ง จะเป็นการ ปิดไฟฉายพร้อมกับยกเลิกการใช้งานเซ็นเซอร์ไปเลย ที่ตัวเซ็นเซอร์เองเนี่ยเปิดมาเขาจะไม่ติดถ้าเผื่อไฟดับอยู่ ไฟไม่ติดอยู่เนี่ย กดที่ปุ่มเซ็นเซอร์อย่างเดียว เขาก็จะไม่ติดไม่มีอะไรขึ้นมาเลย ต้องเปิด power ก่อนให้อยู่ที่โหมดที่เราต้องการก่อน อยู่ที่โหมด panel แอล อี ดี แบบนี้ แล้วเรากดที่เซ็นเซอร์ปั๊บจะมีไฟเขียวขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ เปิดปิดด้วยเซ็นเซอร์ได้แล้วเห็นไหมฮะ ไม่ได้มีแสงแค่ระดับเดียว บางท่านนึกว่าแล้ว medium ล่ะ low ล่ะ มีอยู่ในนี้แหละ แต่ว่าเขาใช้เป็น dimming mode กด power เนี่ยแช่ไว้ ตอนนี้อยู่ที่ high สุด ผมกดค้างไว้ ก็จะหรี่มา จนสุดแล้วก็พริบแวบหนึ่งอ่ะนี่ low สุดละ เห็นเป็นดวงเลยอย่างเงี้ย อันนี้คือเราอยู่ที่ low สุดแล้ว แต่ถ้าจะไป high สุดเราก็กดค้างที่ปุ่ม power อีกทีหนึ่ง ก็จะค่อยๆขึ้นมา ปุ๊บกระพริบแบบนี้วาบหนึ่งก็ชัดเจนมากฮะอันนี้จะกลายเป็น High สุดนะเฉพาะที่ แอล อี ดี Panel นี้ก็ได้อิสระต่อกันด้วยนะครับ สมมติเราเรา dimming มา low ปั๊บ อ่า low low แล้วนะครับนี่ low จนกระทั่งเห็นไส้หลอดเลยนะ หรือว่าอยู่ที่โหมดแสงคู่แบบนี้ก็ dim ได้เหมือนกันแต่เขา dim ทั้งคู่เลยนะจะลอง dim ไว้ต่ำสุดนะปั๊บอ่านี่ต่ำสุดอยู่ต่ำสุดเลยแล้วปิด เดี๋ยวครบสิบวินาทีแล้วผมจะปิดอ่ะปิดไปละ แล้วเปิดมาใหม่นะครับเปิดมาใหม่เขาก็กลับมาที่ แรงสุดเขาไม่ได้จำค่าไว้ให้นะฮะแม้แต่ที่ ไฟแดงก็ dim ได้ เปิดไฟแดงไว้อย่างนี้ แล้วกด ปุ่ม power ค้างไว้ หรี่ลงมาแล้วปุ๊บแล้วก็เหลือจางๆนิดเดียว power ค้างอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะ dim ขึ้นมา แรงสุดแล้วก็กระพริบได้ทุกโหมดได้ทุกแสงตรงนี้เขาจะไม่มีแก๊กแก๊กแก๊กเวลายกขึ้นมานะ ก็จะลื่นไปได้ตรงไหนก็ได้ไม่มี step แต่ว่าเวลาจะปิดก็จะมีคลิกเบาๆตรงนี้คลิกแล้วก็มีตัวให้เรายกขึ้นมาเปิดใช้งานได้ วัสดุดีนะครับตัวนี้เป็นโพลีคาร์บอเนต เอ บี เอส อย่างดีเลยเนื้องานดีมากๆเหมือนจะมีโหมดเดียวเปิดมาที่เขา default ที่ high เขาไม่ไม่ได้จำโหมดสุดท้ายจำอะไรให้นะแล้วก็ dimmer ผมเคยลองเปิดดูเนี่ยระดับแสงปานกลางที่ไฟคู่หน้าเนี่ยอยู่ได้ถึงหกชั่วโมงเลยนะประมาณหกชั่วโมง ปานกลางนะไม่ได้เปิด high สุดซึ่งปานกลางเนี่ยสว่างพอสำหรับการ เดินส่องทางในระยะสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรได้อย่างสบายแล้วเขาใช้ชาร์จแบบ ยู เอส บี นะช่องชาร์จอยู่ตรงนี้กระแสชาร์จเนี่ยทำได้ดีเลยนะเดี๋ยวผม ทำให้ดู เสียบชาร์จเข้าไปก็มีสัญลักษณ์แสดงสถานะการชาร์จตรงนี้ถ้าเต็มครบสามดวงเขาก็จะเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะดวงหนึ่งก็ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยกระแสชาร์จทำได้ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยมิลลิแอมป์แต่อันนี้เขาใกล้ๆจะเต็มแล้วไงกระพริบที่ดวงสุดท้ายแล้วก็จะ ลงมาเหลือสี่ร้อยกว่าๆแต่ว่าถ้าเผื่อชาร์จตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยกว่าๆมิลลิแอมป์แบตเนี่ยได้ตรงตามสเปคเลยแอบเกินหน่อยๆด้วยเพื่อความมั่นใจว่าเขาเป็นสินค้าได้มาตรฐานบอกสเปควัสดุมาเนี่ยค่อนข้างจะตรงค่อนข้างจะเกินเปิดให้ดูกันนิดหนึ่งไขเกลียวปล่อยสี่ตัวถอดง่ายครับแล้วก็กันน้ำพอสมควรด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะถอดง่ายแล้วจะไม่กันน้ำซะเลยจะเห็นว่าตรงบริเวณตะเข็บเขาเนี่ยมีหลืบให้นิดหนึ่งถึงแม้จะไม่ได้ซีลซิลิโคนไม่ได้อะไรมาแต่ก็กันน้ำได้พอสมควรแบตหนามากหายสงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงได้จุมาก แอล อี ดี ก็จะไขจากตรงนี้แผงเนี้ยเป็นอลูมิเนียมในการระบายความร้อนออกจากตัวหลอดนี่ครับ หลอดสามดวง ตรงกลางนี้เป็นแสงแดงนะแล้วก็มี ที ไอ อาร์ ตรงนี้ก็ใช้เป็น Flex Cable นะครับ มาตรฐานเลย ยกแบตเตอรี่ขึ้นมาให้ดูนิดนึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย เกินเกินเลยนะฮะ มี ไอ ซี มีชิปประมวลผลอะไรมาเรียบร้อย component เนี่ยอย่างดีเลย ที่สำคัญคือตัวนี้มีวงจร low voltage cut off ปกติแล้วไฟฉายหรืออุปกรณ์ระดับพวกนี้ท่านจะเห็นเลยว่า เปิดทิ้งไว้เนี่ยไฟก็จะหลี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 จนไม่มีที่จะไปเลยหลีจนแสงเนี่ยเอาไปใช้อะไรจริงจังไม่ได้ แต่ตัวนี้เขามีชิปเช็คแรงดันมาให้ด้วย ซึ่งชิปตัวนี้จะมีประโยชน์มากทำให้ cut off แรงดันที่จุดหนึ่งที่กำหนดไว้ก็โดยปกติแล้วสำหรับแบตลิเธียมก็จะประมาณ สองจุดเจ็ด หรือ สองจุดหก โวลต์เขาจะตัดไปเลย แต่ถ้าไม่มีตัวนี้เขาจะลากไปเรื่อยๆจนแสงหลีลงหลีลงหลีลง หลีไปเรื่อยๆจนดับไปเอง ซึ่งเป็นผลเสียกับหลอด แล้วก็เสียกับแบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็ว ตัวหลอดเสื่อมเร็ว แต่ถ้าเขามีวงจรตัวนี้เขาจะ cut เลยที่ สองจุดหก หรือ สองจุดเจ็ด ตามที่เขาดีไซน์เอาไว้เลย ผลของการมีชิปตัวนี้เพิ่มมาอีกตัวเนี่ยมันทำให้การชาร์จเข้ามีการควบคุมที่ดีไม่ overcharge คล้ายๆกับเป็น บี เอ็ม เอส ไปในตัวเลยทำให้ indicator ที่แจ้งระดับแบตเตอรี่พวกนี้มันตรง ถ้าเราเคยเจอไฟฉายรุ่นที่ผมบอกว่าใช้จนหลีจนหลีแล้วหลีอีกก็ยังไม่ดับอะไรพวกนั้นนะ มันลากจนแบบเหลือหนึ่งโวลต์กว่าๆก็ยังติดอยู่ การแจ้ง indicator อะไรพวกนั้นไม่ตรงไปด้วยนะ บางทีเต็มสามดวงอยู่อย่างนั้นแหละจนกระทั่งพอนึกจะหมดมันหมดเลยอะไรเงี้ย หรือว่า ติดเปิดแป๊บเดียวลงมาเหลือดวงเดียวแล้ว แล้วก็อยู่ลากอยู่อีกตั้งนาน มันเอาแน่อะไรไม่ได้ไงปกติไฟฉายเกรดพวกนี้เขาจะไม่ใส่วงจรตัวนี้เข้ามากันนะฮะ เพราะว่ามัน มันมาเพิ่มต้นทุนแล้วอีกอย่างก็ต้องใช้แบตที่ดีตามไปด้วย ถ้าแบตไม่ดีมันก็ ไม่มีประโยชน์ทำงานรวนทำงานเพี้ยนไปใหญ่เลย เพราะว่าไอ้เจ้าชิปตัวนี้มันจะเช็คคุณภาพของแบตเตอรี่ด้วย ถ้าแบตไม่ดีมันก็จะ คอยตัดอยู่ตลอดเวลา
ระยะประมาณ ยี่สิบ เมตร บริเวณกำแพงสีขาว ตรงต้นไม้ข้างหน้านี้ ก็ประมาณ สิบ เมตร เดี๋ยวผมจะลองเปิด dimmer ดูนะฮะ ใช้โหมด dimmer กด power switch แช่ไว้ ก็จะลดลงมาจนกระทั่งแวบขึ้นมาเป็น low สุด low สุดก็ได้ประมาณแค่นี้เอง เหมาะสำหรับอ่านหนังสือใช้งานตรงหน้า กดใหม่อีกทีนึง แล้วก็จะค่อยๆ max ขึ้นมา แล้วก็กระพริบแวบหนึ่งแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ high สุดแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะลองดูเป็นโหมดที่เขาใช้ เอส เอ็ม ดี แอล อี ดี นะครับ อันนี้ก็คือ High สุดของ เอส เอ็ม ดี แอล อี ดี มองเห็นที่พื้นเบื้องหน้าเนี่ย ในระยะประมาณ ห้า เมตร ได้ประมาณนี้นะฮะ ห้า เมตรที่พื้นก็มองเห็นอยู่ครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นในเบื้องหน้า เห็นให้แสงเป็นวงเป็นพาเนลกว้างๆ เหมาะสำหรับการแก้ไขปัญหาการทำงานเบื้องหน้า การซ่อมรถ การ ซ่อมแซมแก้ไขปัญหาเครื่องใช้ภายในบ้านไฟฟ้าภายในบ้านใต้ฝ้า ต่อมาติดทั้งคู่เลย ติดทั้ง เอส เอ็ม ดี Panel แล้วก็ติดทั้งไฟดวงหน้าที่พุ่งไปแบบนี้ เสียงนกจะดังรบกวนนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้มาถ่ายตอน ตีสี่กว่าๆ เนื่องจากฝนตกทั้งคืนนะฮะ อันนี้แสงไฟแดงนะฮะ แสงแดงข้างหน้า dimmer ได้เหมือนกัน ใช้ dimmer ได้หมดทุกโหมดเลย อันนี้ dim มาต่ำสุด ไฟแดงกระพริบเนี่ย เขาติดเป็น เอส โอ เอส ก็คงไม่สามารถมาใช้งานเป็นไฟกระพริบทั่วไปแล้วล่ะ แต่ว่าก็เอาไว้ใช้ฉุกเฉินเวลาต้องการความช่วยเหลือจริงๆเนี่ยได้ ก็เหมาะสมดีนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปกับไฟฉายขนาดเล็กน้ำหนักเบาๆ คาดศีรษะได้ถือได้ ตั้งได้ใช้ได้หลายรูปแบบครับ
ดูแสงแล้วก็จะเห็นว่าเป็นไฟฉายที่ออกแบบมาให้เป็นไฟฉายใช้งานทั่วๆไป ไม่ได้เป็นไฟฉายแบบถล่มทลายแรงมากมายขนาดนั้น ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเรามีโอกาสใช้งานไฟฉายพวกนี้มากกว่าไฟฉายแนวแนว searchlight แนวแนว tactical light อะไรพวกนั้น ใช้งานในบ้าน ใช้งานในครัวเรือน ใช้งานในการท่องเที่ยว camping เดินทางทำกับข้าวอยู่ในเต็นท์อยู่ในแคมป์หรือว่าอยู่ในทริปในเส้นทางที่เราเดินทางเนี่ย ตัวนี้ก็ติดกับศีรษะติดกับหัวติดกับหมวกได้ตลอดเคี่ยขี้เกียจใส่สาย ตรงนี้ก็คลิปกับหน้าหมวกได้โดยตรงเลย ง่ายเลยแล้วก็แน่นด้วยไม่ไม่หลุดไม่หลวมไม่เลื่อนหล่นง่ายๆ ติดหน้าหมวกแล้วกำลังดีเลยนะครับ น้ำหนักมันไม่เยอะ บางคนใส่หมวกอยู่แล้วก็เออขี้เกียจถอดถอดใส่ใส่กันน้ำได้พอตัวเดินตากฝนพำๆที่แบบไม่หนักมากมีละอองน้ำนิดๆหน่อยๆเนี่ยใช้ได้ วัสดุไม่ก้องแก้งก้องแก๋งราคาไม่แพงมากเลยสำหรับไฟฉาย JJM-868 ไฟฉายจีนราคาประหยัดที่ไม่หลอกไม่โม้สเปคตรงไปตรงมา ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ